เกิดอะไรขึ้นกับประเทศนี้คะ อเมริกาตั้งกำแพงภาษีเรา นายกไม่มีนโยบายทำอะไร ไม่ได้คิดเรื่องการเจรจา ไม่ได้ ให้คำตอบอะไรได้ แต่ในขณะเดียวกัน เอาพ่อ ไปนั่งคุย กับ ผู้นำอินเดีย โดยที่มี คนของรัฐบาลไปนั่งอยู่ข้างๆ ข้างหลังเป็นธงชาติไทย พ่อนายก เป็นใครคะ วันนี้นอกจากสื่อออนไลน์ ไม่มีสื่อช่องไหนนำเสนอเรื่องนี้ นำเสนอหรือมาขยี้ เอามาถก เอามาคุยว่ามันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนี้มีแต่สื่อออนไลน์เหรอคะที่มีปากพูด มีแต่สื่อออนไลน์แล้วเหรอ ที่ทำหน้าที่แทนประชาชนได้ อย่าว่าแต่จะมีสื่อ ช่องไหนสำนักไหน กล้าออกมาขยี้เรื่องนี้เลย เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเหรอคะ หรือ ใครนะที่จะมาจัดการอะไรพวกนี้ได้นะ สทร.ทำหน้าที่นั้นได้เหรอคะ ไปนั่งคุยกับผู้นำประเทศอื่น ได้ด้วยเหรอ ในตำแหน่งอะไรอ่ะ เขาไม่มีตำแหน่งอะไรนอกจาก เป็นนักโทษชาย แถมมีคดีติดตัวอยู่ด้วยซ้ำน่ะ ประเทศเรามันมาถึงจุดนี้กันแล้วเนาะ นายกไม่สนสี่สนแปดอะไรเลย แล้วไหนจะ มีแต่ข่าวร้ายจริงๆ แพทยสภาก็เลื่อนอีก <laughs> มีรายละเอียดที่ต้องตรวจสอบดูนู่นดูนี่อีก ทั้งที่เราฝากความหวังเอาไว้กับประธานแพทยสภา จากวันที่10เลื่อนไปไม่มีกำหนด My God แล้วประชาชนก็ไปยื่นหนังสือกับรัฐบาลแล้วให้ตรวจสอบ ในเรื่องนี้ชั้น14มีใครทำอะไรได้บ้างคะ เอาอย่างนี้เลยแล้วกันอย่าว่าโจมตีเลย แต่จริงๆก็โจมตีได้ละค่ะ เพราะว่า พวกเราฝั่งเราก็ฝากความหวังเอาไว้กับพรรคร่วมรัฐบาล พรรคร่วมรัฐบาลพรรคไหนบ้างนะ ที่บอกว่าการร่วมรัฐบาลมันจะไปช่วยคานอำนาจนะ คุณไปคานอำนาจให้เขาไปคานอำนาจกับเขาหรือไปช่วยเสริมอำนาจให้เขากันแน่ ไม่มีใครทำอะไรได้เลยประเทศนี้นอกจาก คุณ พีรพัฒน์วัฒนาภิรมย์นอกจากอาจารย์เสรีวงษ์มณฑานอกจากช่องท็อปนิวส์ นอกจากลุงสนธินอกจากคปท.นอกจากหมอวรงค์นอกจากอาจารย์แก้วสรรนอกจากกลุ่มที่อยู่บนถนน นั่นไม่ใช่องค์กรไม่ใช่ อะไรของภาครัฐเลย ประชาชนต้องช่วยกันเองแล้วจริงๆสินะคะ ดี นึกถึงสิ่งที่น้องกบมโนเคยพูดเอาไว้บ่อยๆเลย ว่าประเทศมันจะต้องเดินไปถึงจุดหนึ่ง ที่ทุกคนต้องได้รับผล ถึงพวกเราที่เป็นสลิม ไม่ได้เลือก พวก พาชาติที่หายวายป่วงนั้นเข้ามา แต่เราก็ต้องเรียนรู้บทเรียนไปพร้อมๆกัน แต่ในขณะเดียวกันดิฉันว่าตอนนี้ สลิมจะได้เรียนรู้บทเรียนคนละบท กับแดงส้มค่ะ สลิมจะได้เรียนรู้ว่า อะไรที่มันสำคัญ ประเทศชาติ หรือว่านักการเมือง สลิมจะได้เรียนรู้ สลิมบางคนต้องเรียนรู้ ว่านักการเมืองก็เป็นคน เขาเปลี่ยนได้ เราก็เปลี่ยนได้ แต่สลิมบางคนไม่ยอมเปลี่ยนในขณะที่นักการเมืองเปลี่ยนไปแล้ว ดีค่ะ ทำอะไรไม่ได้ นอกจากทำให้มันดีที่สุด ดีที่สุดในจุดที่เราจะทำได้เนาะ ช่วยๆกันค่ะประชาชนต้องดูแลกันเอง ช่วยๆกัน ไม่ใช่ตีกันเองเนาะ เอาความจริงออกมาพูด ทำอะไรได้ก็ทำ เราอยู่ในจุดนั้นกันแล้วค่ะ ดูประเทศมันไปให้ถึงที่สุด แล้วสุดท้าย ความดีมันจะคัดกรองคนเองเวลามันจะคัดกรองคนเองเวลา มันจะเอาทุกอย่างออกมากางตรงหน้าเราเอง ตอนนี้ก็ อดทน ทำอะไรที่ทำได้ ช่วยๆกัน สู้ๆไปด้วยกันค่ะ